โย่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านวันนี้นะครับ มาอยู่กับนัทโย่ Mobilelooper ในรายการอะไรดีอะ <laughs> ตะลุยตะลุยรับประทานแล้วกันครับ
เราเคย
ไหนๆเราก็ทำเกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์การกินนะครับเพราะเราชอบกินแล้ววันนี้เราอยู่ร้านนี้ครับ เห็นไหม มันก็คือร้าน COPPER นั่นเองครับ International Buffet มีอะไรเด็ดครับ
เขาว่ามีเนื้อวากิว
เนื้อวากิวครับผม
แล้วก็มีเมนูพิเศษเป็น
ดังๆหน่อยเสียงดังๆหน่อย
เนื้อ มีเมนูพิเศษเป็นเนื้อแกะออสเตรเลีย
อ่า แล้วราคาเป็นไง
<laughs> ราคาก็รวมทุกสิ่งทุกอย่าง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อหนึ่งคน
เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทครับเห็นป้ายไหม แต่ว่าถ้ามีบัตรสมาชิกจะเหลือ แปดร้อย กว่าบาท
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าบัตรสมาชิกทำยังไง
ต้องบอกว่านานๆกินทีนะครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอ่า เราก็เลยมาจัดเต็ม แล้วก็ในร้านจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับผม
ครับผม อันนี้เป็นซูชิแซลมอนมายองเนสมายองเนสหนึ่ง
ใช่ค่ะ มายองเนสหนึ่งค่ะ
แล้วก็ไส้เกียวหนึ่ง
ไข่เจียวหนึ่งค่ะ
วากิวหนึ่งค่ะ
วากิวหนึ่งค่ะ
แซลมอนซากุระโรสอง
ซากุระสอง
แล้วก็ spicy roll สองค่ะ
สองค่ะขออนุญาตทราบชื่อด้วยค่ะคุณกิฟต์นะคะ
โต๊ะเบอร์ไหน
นี่ได้ซูชิแล้ว
น่ากินมากจริงๆ
อื
แล้วเราเอาโชยุอยู่ตรงไหนเหรอ
อ เดี๋ยวไปหาเอาโซนที่สองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกหอยนางรม
อาหารทะเล
อ่าทะเลครับ แพทย์แนะนำไม่ควรทานเกินสามตัว และผู้ป่วยที่ควรงดรับประทานก็คือพวกโรคไตมะเร็งเบาหวานนะครับ ควรงด นี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับผม เผื่อด้วย ตักอย่างเมามันนะครับ ไปกันครับเป็นกุ้ง
พยายามเลือกตัวแดงๆ
ล็อบสเตอร์นี่ตัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
กุ้งไหม กุ้งปะ
อืม พอแล้วกุ้งเดี๋ยวเอาเป็นแบบย่างเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะครับ ก็มีข้าวสวย แกงเขียวหวาน ขาหมู ไส้กรอก อะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่ชอบพวกอาหารฝรั่งนะฮะ นี่ โอ้ มีอกเป็ดซอสส้มด้วย นี่ครับ พวกของทอดนะ มีพวกปีกไก่ทอดอะไรพวกนี้ด้วย ปลาไข่ทอด ใครชอบพวกสปาเกตตี้ครับ ตรงนี้ก็จะมี นี่เลย นี่แล้วก็มีส้มตำด้วยฮะ ในส่วนของสลัดนะครับ ก็มีผลไม้ โซนนี้เป็นโซนเนื้อนะครับผม พวกเนื้อพวกอะไรที่ต้องย่างอ่ะ เป็นพวกโซนสเต็ก นี่เขาก็ย่างกันตรงนี้เลย เราก็มาสั่ง บอกเบอร์โต๊ะตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะไปส่งให้ นี่ดูความน่ากินนะ วันนี้น่าจะเป็นเนื้อแกะ ตอนนี้นะครับ รอบแรกของเราก็มาแล้ว แล้วนี่ก็เป็นเจ๊หมวยวัดประยูรนะครับ ที่เราพามารับประทานด้วยกัน แม่ผมเองครับผม
น้องวันไปอยู่ได้ไหม
แม่กินอะไรอยู่ครับ เนื้อแกะ
ไม่แก
อร่อยไหมครับ
โอเค
โอเค รสชาติเป็นไง อืม ตอนนี้นะครับล็อตแรกที่เราสั่งมา แม่ก็ตักเรากินไม่สนใจใครไปแล้วนะครับ นี่ ซาชิมิเรา แล้วก็เมื่อกี้ตักมานะครับหอยนางรม นี่อันนี้คือเนื้อสเต็กวากิวครับผม แบบมีเดียมด้วย อันนี้ก็เป็นซูชิ โอ้โห เงาบัง ไหนดูความน่ากินนะ โอเค อ่า เราจะให้ ให้ลองวากิวอันดับแรกครับ แบบมีเดียม อือหือ <laughs> มีเดียมจริงๆครับ จะได้ไหม ป้อนเราบ้างสิ วันนี้วันคริสต์มาสนะ
ดีอ่ะ
โอ้ยป้าเพนนะมาใส่ป้าเพนกินแต่แซลมอน
อือหือ
แต่เราว่าเขาปรุงเค็มไปนิดนึงอ่ะ
หั่นแบบโหดมาก
โอ๊ยโทษ
แดงมากอ่ะ
คือจริงๆเนื้อมันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะ อืม อืม
นุ่มเนาะ
นุ่มครับแต่ค่อนข้างเค็มนิดนึง อืม เนื้อวากิวใช้ได้นะครับ
กินมืออ่ะเอาเครื่องโถอีกอ่ะ
ไหนคุณเจ๊หมวยป้อนหน่อย
มีด้วย
อ่า อือหืออ่ะ อืม เนื้อแกะก็ดี
อร่อยนะ
เนื้อแกะก็นุ่มครับ
พ่อ
พวกสเต็กที่นี่ถือว่าโอเคเลยนะผมว่า
ชอบมากเลย
ผ่านมากๆครับ สมราคาจริงๆนี่อะไรอ่ะ
พ่อชอบกิน
ป้อน
โอ้โห
โอ้โห
นะ ต่อมาครับซูชิ มันจะมีอะไรบ้างเนี่ย
เอออันนี้ทูน่ามายองเอยเออแซลมอนมายองเนส
คันชิโร ชีสชีส ชีสไม่เหรอ
ไม่ให้ชีสมายองเนส
อ่า
แล้วก็อันนี้ใส่เกี๊ยวแต่ไม่รู้ว่าใส่เกี๊ยวคืออะไร แล้วก็ซูชิเนื้อวากิว
<laughs> วากิว
อันนี้ spicy roll แล้วก็แซลมอน
คันชิโร
roll
อ๋อ
ลองอันไหนดี
อันไหนมีสองก็จัดไปทีฮะ
อันนี้นะ
จัดไป
ชิ้นใหญ่ นี่
อ่า อือหือ <laughs> อ้าปากกว้าง ได้ไหม เฮ้ยกลายเป็นว่าพวกนี้ก็อร่อยนะครับ สเต็กอร่อยนี่ก็อร่อยด้วย เอาซาซิมิซาซิมิซาซิมิ
แป๊บนึง
<laughs> ป้อนเราป้อนเราป้อนเรา
แซลมอนแล้วกันนะ
อ่าแซลมอนมา อ่า อ่ะอ่าเข้าปาก อืม แซลมอนโอเคฮะรสชาติดี
อันเนี้ยไม่มีข้าวเลย
อืมเด็ดนี่สั่งนี่มาสปาเกตตี้วากิวครับ ลองไหมสปาเกตตี้วากิว
เออเขาบอกว่าดีนะ
รสใหม่ วากิว รสวากิว
อืมชิม มันจะเป็นแบบว่าผัดแห้งนะครับผม
โหน่ากินอ่ะชิมเส้นก่อนละกัน
อ่าอ่าอ่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอเนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อมันก็น่าจะเหมือนกันนะแต่คงสุกหน่อย
สุกไปแต่ว่านุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยร้านนี้คุ้มคุ้มราคาก็ควรจะคุ้มราคาอยู่นะ
อร่อยอ่ะ
โอเคผมชิมบ้างเราจะโดนกุ้งไข่กุ้ง อันนี้เรามากับคุณแม่ครับคุณแม่เขาแกะกุ้งให้นะครับ เฮ้ยเอามากินกุ้งกันน้ำจิ้มซีฟู้ด มีมันอยู่เนี่ยนะ อือหือนี่ดู
เป็นไงมั่ง
อืม น้ำจิ้มแบบว่าจิ้มค่อนข้างดีนะหวานหวานแบบจิ้มเข้มข้นอ่ะ อันนี้อันนึงเมื่อกี้เรากินไปแล้วบอกเด็ดใช่ไหมสปาเกตตี้วากิวครับ
กินเร็วมาก
อร่อยฮะ รสรสมันแบบ เค็มๆหน่อยๆอ่ะ รสจัด ก็มีเนื้อ กินพร้อมกัน <laughs>
แม่อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะกินนี่ครับ ซูชิวากิว ข้าวดูแบบคำเล็กดีนะ เนี่ยข้าวคำนิดเดียวเองครับ แล้วเลย โอเคนะ มันไม่เหนียวเลยมันนุ่มมากครับผม
อืม ไหนลอง
ลองไหนดีอ่ะ
อันอื่นมั่งสิ
อันไหนอ่ะ
สไปซี่กินไปยัง
นี่เหรอ
ใช่
Spicy crunchy roll น่าจะเป็นแซลมอนเนาะ
ใช่แซลมอน เป็นไง
อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยเหรอ
น้ำปลาน้อยไปหน่อย เนี่ยอยากลองเนี่ย
อันนี้คือแซลมอนมายองเนส
นี่เรากินเร็วไปเปล่า
น่าดิ
ชิมแบบโหดอ่ะ
เออ
ชิมแบบรัวๆ
ดีไหม
มันไม่สุกนะมันแค่แบบเอาไฟลน
ใช่แค่ burn ข้างหน้า
ต่อนะ
ต่อเลย อันเนี้ย
นี่คือที่เธอกินไปใช่ไหม
แซลมอนโหล <laughs>
มันเป็นแซลมอนเต็มๆเลยแล้วมันก็มี่ไอ้กรอบๆเนี่ย
ใช คือมันไม่มีข้าวข้างในอ่ะ มันเป็นแบบปลาแซลมอนทั้งชิ้น
ได้นะ อ่ะ เอาแล้วต่อมาจะเป็นหอยนางรมมะ ดูว่าสดไหม กินยังไง
บีบมะนาว
กินอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
แล้วเครื่องเคียงเนี่ย
ขอลองแบบไม่ต้องมีเครื่องเคียงละกัน
จำจำไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ใส่แต่ว่าใส่น้ำจิ้มอันนี้
<laughs> อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเป็นไง
ก็โอเคนะ ไม่แย่
อืม
นะ
อ่า อือหือ สดป่ะ
สด
จริงเหรอหน้าตามันดูไม่ค่อยน่ากินเลย
อืมแต่มันไม่ได้ตัวใหญ่อ่ะ
อืม
คือมันเป็นเหมือนแบบแผ่ๆแบนๆแต่ว่าอร่อยอยู่นะสด
อ๋อ
เออดีดี
ไอตัวอ๋อกินซ้ำโอเคลองบ้าง อ่าอันนี้คือ
และนี่คือเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูที่ใครๆมาก็ต้องกิน มันคือซุปเห็ดทรัฟเฟิล
ก็คือ ซุป ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
ใช่
เห็ดทรัฟเฟิลคือ
ก็คือเห็ดทรัฟเฟิล
โอ้
ชิมแล้วนะ
นึกว่าจะมีมุกอ่ะชิม
ก็ข้นๆมันๆนมๆแต่ไม่ค่อยได้กลิ่นทรัฟเฟิลเท่าไหร่อ่ะ
อืมดีไหม โอ้ กลิ่นทัฟเฟิลมันจะแบบสไตล์ไหน สไตล์แบบทัฟเฟิลทัฟเฟิลนะ
เราว่าเขาใส่นมเยอะไปหน่อย
เหรอ ครับ นี้ลองสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาดูนะ ลองดูว่ามันจะ work ไหมเมื่อกี้ไอ้สปาเกตตี้วากิวนี่ถือว่าเด็ดมากนะครับ โอ้ยน่าจะร้อนว่ะ
หนึ่งค่ะ
ครับผม
เยี่ยมนะคะ
สปาเกตตี้วิธีการกินต้องชุบม้วนนะ แต่ถ้าหยาบๆหน่อยเราก็ทอดได้เลย โอเคครับ ไม่ถือว่า
อร่อยสู้สปาเกตตี้เนื้อวากิวได้ไหม
มันคนละแบบ อันนี้มันแบบเลี่ยนๆวากิวแม่งอร่อย ใช้คอมเมนต์คือวากิวครับ แต่เราคงกินได้ไม่ครบทุกอย่างนะ แค่นี้ก็เริ่มอิ่มแล้ว นี่ครับ เนื้อแกะแบบมีเดียมครับ โอ้โห เลือดสาดเลยอ่ะ อ๋อ ก็ดูสุกดีนี่ จัดไป ไง ใช้ได้ปะ
เหนียวไปนิดนึง
อันนี้เหนียวเหรอเมื่อกี้กินของแม่อร่อยเลย
ก็อร่อยอ่ะ แต่ว่ามัน เพราะว่ามันสุกไป
สุกไปเหรอ เมื่อกี้สั่งมีเดียมนะ
ถ้าดูเด็กมันสุกอ่ะ
อืมตอนแต่ย่างนานเกินไปครับ นะครับ ของข้าวเสร็จ
ครีมบูเล่
ของหวานต่อครับ ครีมบูเล่คืออะไร
น่าจะเป็นคล้ายๆแบบไข่ตุ๋นใส่น้ำตาล
ไข่ตุ๋นใส่น้ำตาล
คล้ายๆพุดดิ้งแล้วก็แบบโรยน้ำตาลข้างบนแล้วก็ burn ไฟ
เหรอ
ข้างล่างดำๆนี่คือวานิลลา
อ่ะ อร่อยไหม
ไม่ได้ถ่าย ธรรมดา
โอ้โห
อันนี้อันนี้น่าลอง
อันนี้อะไร
น่าเป็นแบบปังลาวา
ไหนดูซิ แล้วเก็บจานนะครับ
โอ้
อืม อะไรอะไรอะไร
มีอะไรพุ่งออกมาด้วยอ่ะ
อะไรพุ่งออกมา
สงสัยเราต้องใช้มือ
เอามือแหวกเลย โอ้ย อ่ะ ชิมเลยดิ
ตายแล้วตายแล้วมันร้อนนะดิ
ร้อนด้วย ซาลาเปาหรือเปล่า
ใช่
ซาลาเปาชาโค ซาลาเปาชาโค
ดูอันนี้ดิ
เหรอ มันเป็นอะไรข้างในอ่ะ
ไข่แดงปะ
จริงเหรอ ไส้ไข่แดงเนี่ยนะ
ครีมครีมไข่ไข่
อืมจ้ะ รวมๆแล้วเป็นไง
อร่อย
ขอชิมบ้างดิครีมบูเล่เนี่ย ไม่เอาอันนั้นไม่กิน ดูดิว่าพุดดิ้งเจ๋งเปล่า อืม ก็อร่อยดีนะ เป็นพุดดิ้งข้นๆหวาน
มีที่อร่อยกว่านี้
ๆ มีที่อะไรคนนี้เหรอ ที่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดของคาวกันต่อ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู recommend นะครับ แม้ว่าจะอิ่มแล้ว แต่พันทิปบอกมา
เขาบอกว่าผัดไทยกุ้งแม่น้ำอร่อยเราก็ต้องลอง
หน้าตาดูดีมากเลยนะครับ
ใช่อันดับแรกคือเอากุ้งออกไปก่อนแล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน เขาจะมีพริกมีแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยมาให้เมื่อกี้เราบีบมะนาวไปแล้ว
อ่ะ
ลองแล้วนะ
อิ่มขนาดนี้เราช่วยไม่ไหวแล้วนะเธอ
เฮ้ย
ผมโดนวากิวเพิ่มไปอีกครับ
เอาช้อนเล็ก
เทียบกับผัดไทยประตูผี <laughs>
พอกันแหละ
เอ้ยจริงเหรอ แต่กุ้งนี่น่าจะแกะยากอยู่นะเนี่ย ป้อนเรามั่ง
แต่บอกไม่ไหวไง
ขอคำหนึ่งเห็นบอกอร่อย
เดี๋ยวเอาเต้าหู้ออกให้
ไม่เป็นไรกินได้หมดอ่ะถ้าสดชื่น โอ้ย คำเท่านี้ มา อือหือ
มันดีตรงแบบเขา
แม่งหวาน
เขาเหมือนให้ไข่มาแบบทั้งลูกอะ ทั้งใบ
โอ้ยผมว่าแม่งหวานไปว่ะ
ไม่ให้ก็ไปกินตรงที่มันมีน้ำตาลมาก
อุ้ยเราคลุกให้ดีๆสิทีหลัง นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนสั่งไอติมนะครับผม สั่งแล้วรอได้เลย ส่วนข้างๆก็จะเป็นขนมครับ นี่ได้ไอติมมาแล้ว วันนี้ได้กับชาไทยครับผม นี่ครับโซนขนมนะครับผม ก็จะมี วาฟเฟิลช็อกโกแลตลาวา honey toast ครับ มีชื่อบอกอยู่ ตรงนี้ก็เป็นครีมบูเล่ที่เรากินกันไปเมื่อกี้นะครับผม แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นอันปิดท้ายของเราครับ ช็อกโกแลตลาวา เชิญผ่าครับ ขอเชิญคุณหมอผ่า โอ้โห โอ้ยเยิ้ม คือนอกจากพวกอาหารคาว พวกสเต็กอะไรพวกนี้ก็มีโซนของหวานที่ผมไปถ่ายมาให้ดูนะครับ ที่มีวาฟเฟิล มีอะไรพวกนี้ มีตรงไอติมนะครับ แต่จะอาจจะหยดไหม อื้อหือ
ไหน
กินตรงแป้งมันด้วยดิ ป้อนหน่อยมา ป้อนมา นั่นไง บอกให้ป้อน อร่อยไหม work ไหม
โอเคนะ
โอเค ป้อนบ้างดิ สั่งไม่ถนัดอะ มือต้องถือกล้อง ออดอ้อน <laughs> อ่ะ
โอ้ ต้องกินคู่กับไอติม
อืม อืม อืมช็อกโกแลตลาวาถือว่าดีนะ
เฉย
มันก็เหมือนแบบตามร้านอะ โอเคนะฮะ ของหวานอร่อยดี โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นไงบ้าง
ๆก็โอเค
เมนูทีเด็ดมีอะไรบ้าง
เมนูที่แนะนำก็คือเป็นสปาเกตตี้เนื้อวากิวสเต็กวากิวสเต็กเนื้อแกะเนาะ
อ่า อืม แล้วอย่างอื่นอ่ะ
อย่างอื่นจริงๆอาหารที่เนี่ยไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอร่อยแทบจะทุกอย่างก็โอเคนะเออซูชิก็ดีขนมหวานก็โอเค
โอซูชิก็ดีนะ นี่ขนมหวานอยู่ข้างหลังผมครับผม
เคาน์เตอร์ตรงโน้น
ใช้ได้เลยนะครับผม โอเค ใครที่อยากจะมาลอง
ฮะ
ร้าน COPPER นี่นะครับก็อยู่ตรง
อ่ะฮะอ่ะฮะ
The Sense ปิ่นเกล้าครับผม
ใช่ติดกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ใช่ครับ ราคาก็สรุปว่าหัวละ
เอ่ อราคาเต็มมันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครโพสต์รูปแล้วก็แชร์ลง Facebook แล้วก็เช็คอินเนาะจะได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์
มันเฉพาะโปรช่วงนี้อะดิ
ถึงสิ้นปีรีบมา
เฉพาะมีบัตรสมาชิกนะครับผม
รีบมากินลดแล้วเหลือแปดแปดแปดค่ะ
นั่นแหละครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบการรีวิว พาไปตะลอนรับประทานหรือตะลอนแดกนะครับ
อ่ะฮะ
แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ครับ
มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งนะครับผม
ครับ
โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หน้าบานเชียว
ว่า